ธุ มีอีกไหมคะสจวต คำถามดีมากอ่า
ไม่แน่ใจว่าจะรบกวนเวลาท่านอื่นหรือเปล่าแต่ท่านอื่นถามนี้ครับ คืออยากจะสอบถามในเรื่องของกุศลกรรมบถสิบกับศีลห้าครับทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้ยึดศีลห้ามากกว่ากุศลกรรมบถสิบหรือเปล่าเพราะว่ากุศลกรรมบถสิบจริงๆถ้าอาจารย์เบียร์ไม่เคยได้พูดถึงผมก็ไม่ทราบ เรื่องนี้ครับผมนะ
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เน้นเน้นหมดแหละแต่ไม่มีใครพูด มันไม่ค่อยมีใครเอามาสอนทั้งทั้งที่ความเป็นจริงมันเป็นเรื่องสำคัญมากมันเราลองจินตนาการอ่ะพระพุทธเจ้าบอกว่ากุศลกรรมบถสิบเนี่ยมันเป็นเกณฑ์วัดความดีความ เลวเป็นเกณฑ์วัดเลยนะมันนั้นจะบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้สำคัญมาก ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเริ่มต้นจากศีลห้าก่อน เพราะว่าอะไรเพราะถึงหรือหรือหรือคนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องศีลห้า มันมีแค่ห้าไงถ้าสิบเนี่ยจะเริ่มยากแล้วมันจำได้ห้าห้าง่ายสุด คือห้าเนี่ยมันเป็นความปกติ ปกติของการเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ย เราจะมีชีวิตที่ปกติได้เนี่ยก็คือเราต้องมีศีลห้า ศีลแปลว่าปกติปกติของความเป็นมนุษย์ ถ้าใครสามารถรักษาได้ทำมากทำบ่อยได้เนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่เราลืมไปว่า ศีลเนี่ย มันเป็นความประพฤติแค่กายกับวาจา เราจะแก้กายกับวาจาได้ต้องแก้ที่อะไร ใจ ดังนั้นกุศลกรรมบถสิบเนี่ยมันมีเรื่องของมโนกรรมด้วย กรรมเนี่ยมันมีสามอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมคือการกระทำทางกาย วจีกรรมคือคำพูดทางวาจา มโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดทางใจ คำถามคือศีลเนี่ยมันรักษาแค่กายกับวาจา มันยังขาดใจเพราะอะไรเพราะเรายังไม่เห็นในเรื่องของใจ แค่รักษาความเป็นปกติไว้ได้เมื่อเราเข้าใจเรื่องศีลห้าเราต้องขยับสอนขึ้นไปคือกุศลกรรมบถสิบเรื่องของใจแล้วเพราะถ้า ใจเราไม่คิดจะฆ่าสัตว์เราจะลงมือฆ่าสัตว์ไม่ได้ ถ้าใจเราไม่คิดจะลักทรัพย์เราจะลักทรัพย์ไม่ได้ถ้าใจเราไม่คิดจะประพฤตินอกใจสามีภรรยาหรือไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราคือการประพฤติผิดในกามถ้าไม่คิดมันจะลงมือทำไม่ได้ ถ้าเราไม่คิดที่จะพูดโกหกเราไม่มีโอกาสที่จะพูดในสิ่งที่ไม่เป็นจากหลักสัจจะความจริงถ้าเราไม่คิดจะดื่มสุรายาเมา เพราะว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราก็จะไม่ดื่มสุรา ดังนั้นมันเริ่มต้นจากมโนกรรมคือความคิดดังนั้นเรารู้ศีลห้าและรักษาได้ก็ขยับขึ้นไปคือใจ ถ้าเราแก้ไขใจได้กายกับวาจาก็จะแก้ไขได้ ถ้าแก้ไขใจไม่ได้กายกับวาจาก็แก้ไขไม่ได้พระเจ้าจึงบอกกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรให้ผลหนักที่สุดมโนกรรมคือใจ แต่ใจเนี่ยมันแค่คิดใช่ไหมมโน ถ้ามันยังไม่ส่งส่งผลออกมาทางกายกับวาจาวิบากมันยังไม่มี มันต้องออกมาก่อนออกมาแสดงการกระทำภายนอก วิบากจึงเกิดขึ้นได้และต้องรับผลของวิบากนั้นแต่ไอตัวมโนกรรมเนี่ยมันเป็นความคิดในใจมันยังไม่ส่งผลออกมาก็จริง ไอตัวเนี้ยให้ผลหนักสุดเพราะอะไรถ้าคิดบ่อยๆซ้ำๆนอนเนื่องในสันดานทีนี้แหละมันจะดีดออกมาที่กายกับวาจาดังนั้นมันจึงเป็นต้นเหตุของความทุกข์เป็นต้นเหตุของการรับผลของการกระทำคือกรรมทั้งสามอย่าง มโนกรรมจึงหนักที่สุด ดังนั้นถ้าเราตัดไอ้ตัวมโนกรรมออกได้คือไม่คิดไม่คิดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งกายกับวาจาก็จะส่งผลไม่ได้ ดังนั้น กายวาจาและใจสุจริตที่เรียกว่ากุศลกรรมบถสิบคือกายสามอย่างวาจาสี่อย่างใจอีกสามอย่างมันจึงเป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายของการที่รักษาอัตภาพของความเป็นคนดีหรือการเป็นสัตบุรุษไว้ได้ในปัจจุบัน การเป็นคนเนี่ยอัตภาพของการเป็นคนเนี่ยรักษาไว้ได้มีหลายอย่างเช่น การรักษาศีลห้าก็รักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ไว้ได้แต่น้อยกว่าการรักษาอุโบสถแปดประการ อุโบสถแปดประการเนี่ยรักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ได้ดีกว่า เพราะเหนือกว่าศีลห้าแต่ศีลห้าก็ได้นะ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่รับรองว่าการรักษาศีลห้าเนี่ยเป็นประจำเนี่ยจะสามารถรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ยังไม่รับรองเพราะอะไรเพราะมโนกรรมไง มันขาดมโนกรรมคือจิตสุดท้ายก่อนตายมันยังคิดอกุศลได้ศีลห้าครบก็จริงแต่จิตสุดท้ายก่อนตายยังคิดอกุศลอยู่ก็ยังเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยพระพุทธเจ้าจึงไม่รับรองว่าถ้ารักษาศีลห้าดีจะสามารถรอดได้แต่มันเป็นโอกาสมากกว่าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะรอดได้มากกว่าเยอะมากกว่าไม่รักษาเลยอะอย่างน้อยที่สุดถ้าเรารักษาได้ผลของการกระทำจะไม่ส่งผลเรา แต่ตัวที่มันจะหนักที่สุดคือมโน เพราะมโนเนี่ยมันเป็นตัวเหตุพาเราไปเกิดไง เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษามโนไม่ได้เจริญมโนไม่ได้ทำให้มโนกรรมเนี่ยคิดในฝ่ายกุศลไม่ได้เวลาตายเนี่ยมันจะลากเราไปไงตามมโนกรรม มโนกรรมก็คือการสร้างภพ ภพมันเกิดแบบไหนมันจะนำไปสู่การเกิดชาติใหม่ในแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถฝึกจิตตัวเนี้ยได้มันจะทำให้การกระทำทางกายกับวาจาดีขึ้นด้วยแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุของกายกับวาจามันคือใจเพราะฉะนั้นถ้าสามารถแก้ที่ใจได้จบเลย ดังนั้น เวลาที่สอนเนี่ยเมื่อรักษาศีลห้าได้แล้วห้าห้าข้อได้แล้วให้ขยับขึ้นไปที่กุศลกรรมบถสิบแต่ไม่ใช่ว่ารอให้รักษาศีลห้าได้ก่อนนะไม่ต้องรอทำได้เลยกุศลกรรมบถสิบสามารถรักษาได้เลยในปัจจุบันแล้วกุศลกรรมบถสิบเนี่ยสำคัญมากมันเป็นการสร้างความไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายเลย ดังนั้นเราต้องสามารถรักษาเหตุปัจจัยตัวนี้ไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นกุศลกรรมบถสิบเนี่ยมัน cover เลยจบเลยในเรื่องของกรรมสามในชีวิตเรารับผลของการกระทำมีแค่สามเรื่องและในการทำกุศลกรรมบถสิบมันก็ cover สามข้อนี้จบหมดเลย สามข้อมีอะไรบ้างเราต้องละเว้นจากการฆ่าสัตว์ให้ได้ละเว้นจากการลักทรัพย์ให้ได้ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามให้ได้สามอย่างเนี้ย เป็นความประพฤติทางกายของเราที่ทำให้เราได้อัตภาพในการเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา สี่อย่างทางวาจาไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อสี่อย่างเนี้ยเราได้อัตภาพของการเกิดเป็นคนทางวาจาแล้ว สามอย่างสุดท้ายคือทางใจ ไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใครไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก เราเข้าใจคำว่าไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกป่ะ คือ เช่นพระเจ้าบอกว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นบาป แต่เราบอกโอ๊ยฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าสัตว์แล้ว ทำให้สัตว์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ด้วยการไปบริจาคคนอื่นแล้วทำให้เขาเนี่ยกินอิ่มนอนหลับไม่บาปหรอกถ้าเราฆ่าเพื่อการยังประโยชน์ยังชีพทำให้เรามีกินอิ่มนอนหลับอันนี้ไม่บาปหรอกอันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก ก็ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าการฆ่ามันบาปแม้จะฆ่าเพื่อกินก็ตามมันก็เป็นส่วนของวิบากกรรมเพราะเราเอาชีวิตของเขามาทำให้เราอิ่มท้องอันเนี้ยมันจึงเป็นปาณาติบาตพระเจ้าจึงบอกว่าการกินเนื้อสัตว์ด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนคือการไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราอันนี้สามารถกินได้รอดปลอดภัย ดังนั้นถ้าเราสามารถรักษากุศลกรรมบถสิบเนี่ยตัวนี้ได้เนี่ย เราเป็นคนดีด้วย รักษาอัตภาพของการเป็นมนุษย์และเทวดาไว้ได้ด้วยปิดอบายได้ด้วยเพราะกุศลกรรมบถสิบเนี่ย มันเป็น เขาเรียกอะไรคุณธรรมของโสดาบัน ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเนี่ยจะมีคุณธรรมตัวนี้แล้ว คุณธรรมจะเกิดขึ้นได้แม้มันจะยังไม่ไม่เต็มบริบูรณ์แต่มันเกิดขึ้นแล้ว